เป็นคุณซื้อหยังอยู่บ้านใดเมืองใดล่ะคุณ
บุญพลาพามาสร้าง สาวผานางมาพ่อพี่
จ้า
ฟังคำมวลกะสุขี คำว่าที่ของพี่เว้าพนางเจ้ากะมวลแหง ซาตาเพื่อหุงแจง บุญน้ำแตงพลาพล สายแน่นคนพามา ให้ผู้งาม เอ้ย ในยาม นี้
ว่าจะได้กับคุณ
คือจังสีดอกคุณ ตัวของเราเองเนี่ยมีชื่อว่ากิ่งฟ้า
อิงฟ้า
ซึ่งเป็นราชธิดาของเสด็จพ่อสิงหบดีแห่งเมืองรามรา แต่ว่าตัวของคุณเองนะจำบ่ได้อีหลีบ่ สื่อจากไหนมาจากบ้านใดเมืองใดกันนะ
ตัวผมเองตอนนี้จำยังไม่ได้หรอกคุณ
จำบ่ได้
แต่แล้วครับ
อะท่านจำบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างดอกแล้วตอนนี้อาการบาดเจ็บของคุณนั้นบาดเจ็บหม่องไหนแน่บ่เดี๋ยวเราสิได้ซอยเหลือ ถึงขนาดนี้แล้วบ่ต้องเกรงอกเกรงใจเราดอกคุณ
อาการบาดเจ็บของผมตอนนี้บ่เจ็บบ่ปวดอย่างคุณ แขนผมก็บ่เจ็บขาผมก็บ่เจ็บ
ก็ดีแล้วล่ะ
แต่มีอยู่อย่างเดียวตอนนี้คุณ
เป็นหยังล่ะ
อยู่ในกลางดงกลางป่าแบบนี้ผมรู้สึกหนาวไหมคุณ
หนาว
คือจังสิไข่เนี่ยล่ะคุณ
นี่เจ้าเป็นบ้าบ่ น้ำก็อยู่ไก่ริมโขงก็อยู่ไก่ล่มว่อยว่อย หนาวเราออกจากห่อนเหงื่อเจ้าก็ออกเหงื่อเราก็ออกอบเอาพะนี่ มีแต่ฝนสิตกเหรอคุณเจ้าไหนจังว่าเจ้าของ
คุณบ่เป็นผมคุณบ่เข้าใจดอกคุณจังไหนกะสิซอยผมแล้ว
เราก็ซอยอยู่นี่เด้เสเราซอยจังไหนอีกเหรอคุณ
ซอยผมได้บ่ล่ะคุณ
เสเราซอยอย่างอีก
ให้ผมกอดนะคุณ
นะ
ให้ผมกอดนะคุณ
คุณ ไป
คุณ
คุณ
ผมกอดนะ
เอาอีหยังทางแล้วเนี่ยคุณ อีหยังทาง
องค์หญิงไปคะองค์หญิง
เนาะ
องค์หญิงไปคะ
เนาะ
เนาะ
เนาะเนาะ
ทหารมาทันพอดีเลย เป็นจังไงพวกข้าศึกตายเบิดทุกคนเลยบ่ทหารตายแล้วเห็นบอลแล้วบอกแล้ว
ตายเบิดสุคนเลยเนาะ บ่เหลือจักคน
ศึกครั้งนี้จังหวัดชัยชนะไปเสด็จพ่อเสด็จแม่ในท่อนเลย
องค์หญิงเพคะ แล้วเฮาเสียวจังไหนดีกับชายคนนี้เพคะองค์หญิง
ไอ้กอลีชายคนที่เขาซอยเหลือไว้ตอนนี้เขาได้ความจำเสื่อม
เพคะ
เขาจำอีหยังบ่ได้
อืม
แล้วอีกอย่าง ระวังเนื้อระวังตัวเด้อพวกเขา
ไปแล้ว
เบิ่งลักษณะท่าทางชายคนนี้แล้วเป็นตาหืนกาม
ห่วย
เป็นตะโลกจิต
พ่อแม่เขาเป็นบ้าติเพคะ
เป็นตาไว้ใจได้บ่ล่ะทหาร
ไปทางนั้นเลยแต่ว่าเบิ่งจากสายตาเขาแล้วก็เป็นตานาสงสาร กิ่งฟ้าว่าสิพาเขาไปรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ในเมืองในวังของเรา แต่ได้พี่เห็นดีน้ำนองบ่
กิ่งฟ้า ถ้าเกิดว่ากิ่งฟ้าว่าแบบนี้พี่ก็เห็นดีเห็นงามน้ำอยู่ ถ้าจังสั้นพาผู้ชายคนนี้เขาไปรักษาตัวในเวียงในวังเขาเถอะน้อง
ถ้าจะได้ถ้าออกเดินทางกันเถอะ
ไปน้องลาไป
มีภัยบาดเจ็บบ่ละทหาร
ปลอดภัยดีสุขคนเนาะ
คุณ
ครับ
เดี๋ยวกิ้งฟ้าสิพาคุณเข้าไปรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ในเมืองในวังของเราเด้อ
พาผมไปรักษา
แมน
ให้ไปกับคุณสองคนแม่นบ่
ไปน้ำกันบนสุคุณนี่แล้วเนาะ
ไปนับกันมาสุขคนแล้วไม่พูดอะไรกันละคุณ
อันนี้คือพี่สาวของเรา
พี่สาวก็มาพูดไงเนี่ย
บ่าวหมอลำเหมือนคนมีกรรมตามมามีเพื่อน